สวัสดีครับ ก็ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาอ่านเกี่ยวกับเรื่องการ เลือก ผู้ปกครองรัฐ หรือว่าผู้นำประเทศ นักการเมืองหรือว่า ผู้นำในคริสตจักร เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการเป็นคริสเตียนที่ดี จริยธรรมที่ดี แล้วก็ ถึงแม้ว่าผู้นำของเราจะเป็นศาสต่างศาสนิก ก็ต้องเลือกผู้นำที่ พระคัมภีร์สนับสนุน เราใช้เราเป็นคริสเตียนเราใช้ พระคัมภีร์เป็นพื้นฐานแห่งการดำเนินชีวิตแล้วก็ เลือก มันมีปัญหาช่วงนี้หลายๆอย่าง ผมจะพูดประโยชน์หนึ่งสั้นๆให้คิดก็คือว่า เราเคยได้ยินเรื่องที่ว่าการเลือกศิษยาภิบาล มัคคนายกผู้ปกครองในคริสตจักร ใช่ไหมครับ เช่นนั้นแล้วการเลือกผู้นำประเทศหรือการเลือกคนที่จะมา ช่วยเหลือประชาชน จะต้อง เคร่งครัดกว่านั้นหรือว่าจะต้องดีกว่านั้น ซึ่งในหนังสือจริยธรรมคริสเตียนเล่มนี้นะครับดูนะ ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนสั้นๆง่ายๆผมจะเอาประเด็นนี้ประเด็นเดียววันนี้ ก็ จะอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเผื่อคริสตจักรไทยแล้วก็พี่น้องต่างศาสนิก และเผื่อครอบครัวผมที่จะมีผู้นำที่ดี เพราะว่าเรื่องนี้มันเกินที่มนุษย์จะบังคับได้แต่ พระประสงค์พระเจ้าคือให้เราพึ่งพาพระเจ้า เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าเราก็จะมีสันติสุข ประเด็นนี้คือคุณสมบัติของผู้ปกครองรัฐ พระบัญญัติ พระคัมภีร์ให้หลักในการเลือกผู้ที่จะเป็น ผู้ที่จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองรัฐว่าต้องเป็นคนที่เป็นชนชาติเดียว กับประชาชนที่เขาจะปกครอง อย่าให้เป็นคนต่างด้าวเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้า ต้องเป็นคนดีที่ยึดถือพระบัญญัติของพระเจ้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ดข้อสิบแปดถึงยี่สิบ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ด ต้องเป็นคนที่ไม่โลภ หรือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวส่วนตน พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่าให้ผู้ปกครองรัฐ มีทรัพย์สมบัติมากไป หรือมากเกินไป อย่ามีม้า ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็รถ หรืออำนาจมากไป และอย่ามีภรรยามาก ไม่ใช่แค่มากมีแค่สองก็ไม่ได้ละ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด เขาต้องใช้อำนาจปกครองอย่างเป็นธรรม และฟังเสียงประชาชน หนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบสอง ข้อที่สิบห้า ไอ้ตรงเรื่องฟังเสียงประชาชนนี่ มันเน้นมากนะผมว่าพระคัมภีร์เน้นมากฟังเสียงประชาชน พระเยซูทรงตำหนิ พระเยซูนะพระเยซูพระเยซูทรงตำหนิผู้มีอำนาจรัฐที่มักชอบใช้อำนาจบังคับผู้คนมาระโกบทที่สิบ ข้อที่สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม และพระองค์ตรัสถึงผู้มีอำนาจในแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัยว่า ผู้มีอำนาจเหนือผู้อื่นต้องเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น มัทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่สิบเอ็ดเช่นนั้นแล้วพระเยซูก็สอนและเน้นให้รับใช้ประชาชน พระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องราวของกษัตริย์หรือผู้ปกครองรัฐมากมายหลายคน ทั้งที่ดีและที่ชั่ว เรื่องราวในพระคัมภีร์ได้สะท้อนว่า ผู้ปกครองรัฐที่ดีไม่ว่าเขาจะรู้จักพระเจ้าหรือไม่ก็ตาม เขามักจะเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อประชาชน ไม่กดขี่ประชาชนจนเป็นดั่งทาสของรัฐ ไม่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือทำตามความพอใจของตนเอง แต่เป็นผู้ที่เสียสละเพื่อประชาชน ทั้งยังฟังเสียงเรียกร้องและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน กระทำแต่ความดีเป็นแบบอย่างแก่ประชาชน ยอมอยู่ใต้กฎหมายเช่นเดียวกับประชาชน และมีความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ในขณะที่ผู้ปกครองรัฐ ที่อธรรมมักจะทำ ตรงกันข้าม ทำตรงกันข้ามก็คืออยู่เหนือกฎหมายเป็นคนนอกกฎหมาย นะครับ ต้องอยู่ใต้กฎหมายอันเดียวกัน กฎหมายที่ผมยกย่องที่สุดก็คือบัญญัติสิบประการ นะครับเป็นต้นแบบขอพระเจ้าอวยพรครับรักในพระคริสต์ ก็อธิษฐานเผื่อกัน หนังสือเล่มนี้ดีมากเลยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นผมอ่านพระคัมภีร์ฉบับ เอ็น ไอ วี ฉบับ อมตะธรรมร่วมสมัย ในแบบอธิบายและแบบเจาะลึก ได้สอนเรื่องนี้ไว้แล้วแล้วก็หนังสือเล่มนี้ได้มาสรุปแล้วก็เน้นลงมาเป็นการ confirm จากพระเจ้าเป็นการยืนยันพระเจ้าว่านี่คือพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าอวยพรครับ ราตรีสวัสดิ์